อ่ะพามาที่สนามมวยราชดำเนินวันนี้เป็นศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะจัดไปทั้งหมดเก้าคู่ครับวันนี้ก็ ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด True for You สี่คู่ครับแล้วก็ติดตามทางแอปไอทีวี อ่ะดูคู่สนามได้เลยวันนี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าบาทอ่ะมาดูมารักมาชอบแล้วก็มาสรุปผลน้ำหนักเช้านี้ครับ มาดูคู่แรกกันหน่อยครับขุนเดชครับนี่ขุนเดชไอ้ยอดขุนเดชนะตกลงมันยอดขุนเดชอ๋อปรับเป็นชื่อขุนเดชนะเมื่อเช้าเขามา หนึ่งร้อยห้าจุดหก ส่วนดวงพลอยครับดวงพลอยเมื่อเช้ามา อ่า หนึ่งร้อยหกจุดสอง แล้วก็คู่สองศักดิ์กระบวนครับหนึ่งร้อยสิบสามนี่เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ยอดขุนพลมาร้อยอ่าเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบสาม ยอดขุนพลเมื่อเช้ามาร้อย สิบห้าจุดสามนี่สองคู่ที่ผ่านเรียบร้อยเอามาดูดวงสมพงษ์ตอนนี้อยู่เหลือเหลือร้อยยี่สิบไอ้เนี่ยดวงสมพงษ์อ่าเอ็มเจไฟ อ่า หอยมวยไทยนะเกินอยู่ สองจุดห้า ยังไม่ลงมาดีใช่ไหมยังนะเจอกับเตียวฮุยครับเตียวฮุยร้อยยี่สิบเมื่อเช้าเข้ามา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้า แล้วก็คู่เอกครับหนึ่งอำนาจภาคที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่วันนี้เมื่อเช้าหนึ่งอำนาจมาเกินสัก ปอนปอนห้านะครับ ส่วนเด่นผาด่างมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมื่อเช้านี่คือสี่คู่สำหรับช่องทูโฟยูเอามาดูทางแอปพายทีวีได้เพชรดาราครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้าเมื่อเช้า เอฟ วัน ครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสอง คู่ที่หกผมลิขิตนี่ผมลิขิตนี่ มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้านะครับ ส่วนเพชรอาวุธมาร้อย อ่าสิบเอ็ดเกินไปจุดสองส่วนคู่ที่เจ็ดนี่แฟนคลับเติมแน่นอนบอลลังเพชรครับร้อยบรรณครร้อยสิบสองประชามา หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ดจุดสองหนักนะผ่านเจอกับหลานย่าโมครับหลานย่าโมว่าเช้าเข้ามา หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ก็เกินทั้งคู่ตัวนี้ผ่านแล้ว คู่ที่แปดเพชรรุ่งเรืองไม่เคยเจอกันก่อนเพชรรุ่งเรืองอ่า หนึ่งร้อยสามสิบสองจุด สามนี่ก็เกินลดไป หนึ่งจุดสาม ส่วนไกลปลาลดไป หนึ่งจุดห้า ไม่เคยชกกันนานแล้วก็คู่เอกคู่ที่สองปฏิหารพอหลักวนมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม ส่วนเพชรชลธารวัจามาสอบ หนึ่งร้อยสามสิบสองพอดีนี่คือทั้งหมดเก้าคู่เอามาดูมารับไปชอบช่องละสองตัวนะช่องทีวีขุนเดชดูแล้วครบเครื่องอาวุธหนักแรงนะสภาพร่างกายเนื้อตัวเมื่อเช้านี่ดูดีออกมาที่ขุนเดชแล้วก็คู่ที่สองยังชอบมาที่ศักดิ์ขบวนซื้อสภาพร่างกายน่าจะดูดีกว่ายอดขุนพลแล้วก็ คู่เอกกับรายการน่าจะ หนังวันเดิมหนึ่งอำนาจน่าจะหมดเบียดไอ้เจ้าเด่นพาดังเข้าเส้นชัยอีกครั้งส่วนคู่เอกคู่ที่สองยังชอบที่ ปฏิหารพอหลักบุญก็คือว่าหมดเบียดไปแล้วคู่นี้มีโอกาสพลิกไปพลิกมาแต่ว่าท้ายๆดูแล้วปฏิหารน่าจะบรรยากาศหน้าทรงเสือน่าจะพาเข้าวินนี่คือบรรยากาศเช้านี้จากเวทีมวยราชดำเนินแฮงๆรวยๆครับทีนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ